มาแล้วจ้าเลขเด็ดมาวิ่ง เจพรบารมีปู่คุณหญิงใจงามฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันอังคารที่ 11 ตุลาคมเนาะจ้ะมาพ้อกันในรอบเที่ยง กินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิงแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆกันเด้อจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังว่ามีผู้ใดกันแน่ก็แอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้ เห็นแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของมาวิ่งกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก2เนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ 2 1 2 4 3 ตัวเม็ดเดียว 1 2 4เด้อพี่น้องเด้อ2 1 2 4 3 ตัวเม็ดเดียว 1 2 4 วิ่งบนหลัก2ตอนแนวทาง2ตัวล่างก็ให้ตัวเด่นที่หลัก3เนาะจ้ะ ชุด2ตัวล่างที่ให้ก็คือ 31 และ 36เด้อพี่น้องเด้อวิ่งล่างหลัก3 31 และ 36 แนวทางมาวิ่ง แคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าผู้ใดมักก็จัดไปเด้อจ้าสายวิ่งสายรูด วิ่งบน 2 วิ่งล่าง 3 แนวทางมาวิ่ง ไปเบิงต่อแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ เจพรบารมีปู่เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ ให้ฟันรูดที่หลัก2นะพี่น้องเด้อชุด2โตก็คือ 20 21 และ 29 20 21 และ 29 ต่อด้วยโต๊ะอัดหนักเพิ่นให้60 และ 68เด้อจ้ะอัดหนักๆ60 และ 68 3โตเม็ดเดียวให้983เด้อจ้า983 แนวทางเจพรบารมีปู่จดไว้เบิงแคปเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันที่แนวทางของลุงแป้นเนาะจ้ารัฐบาลไทย 16 ตุลาคม ซึ่งเพิ่นก็ให้แนวทาง 3 ตัวเม็ดเดียว592 92 37 40 และ 07เด้อพี่น้องเด้อแนวทาง 2 ตัวบนล่าง 92 37 40 และ 07 3 ตัวเม็ดเดียว529เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางเลขท้าย 3 ตัวเนาะจ้ะ988 และ 582นะจ้า988 และ 582 ลงให้ในวันที่9ตุลาคมเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของลุงแป้นเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันนะจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันนะจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะรัฐบาลไทย16ตุลาคมซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด2โตแล้วจ้ะหัวนี้ก็ให้ตัวเด่นที่หลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อชุด2โตที่ให้ก็คือ74 79 94 73 34 93ต่อด้วยแนวทางชุด3โต973 473 493และ479เนาะจ้ะต่อด้วย3โตเม็ดเดียวเพิ่นฟันให้394เด้อพี่น้องเด้อตัด2โต94รัฐบาลไทยคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะ3ตัวเม็ดเดียว394ตัด2โต9449เด้อจ้าแนวทางรัฐบาลไทย16ตุลาคมคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเอ็ดนางฟ้าเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยเอ็ดนางฟ้างวดประจำวันที่16ตุลาคมเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้คู่โต๊ดบนล่างเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข49 40 41 59 50 51 79 70และ71นะจ๊ะย้ำกันอีกรอบหนึ่ง2ตัวบนล่าง49 40 41 59 50 51 79 70และ71เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเอ็ดนางฟ้าแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของมาวิ่งเจพรบารมีปูแนวทางลุงแป้นหรือว่าแนวทางคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้าท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า